สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Book of Shadows Blair Witch 2 เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนมหาลัยที่ได้ทัวร์จัดล่าแม่มดแบลร์หลังจากที่ได้เห็นเทปบันทึกมรณะของคนที่ได้เผชิญหน้ากับแม่มดอันแสนร้ายกาจก่อนที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ผิดปกติที่ไม่รู้ว่าเกิดจากคำสาปหรือเพียงแค่พวกเขาหลอนประสาทไปเอง ในปีคศ 1999 หนังเรื่อง Blair Witch Project ถูกฉายขึ้น และก็กลายเป็นหนังที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม จากการสร้างขึ้นจากเรื่องจริงของนักศึกษาทั้ง 3 คนที่เข้าไปในป่าเพื่อตั้งใจจะไปถ่ายทำสารคดี แต่จุดจบที่ลึกลับของพวกเขานั้น ก็ทำให้เกิดตำนานความน่ากลัวของแม่มดแบลร์ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย จากเมืองที่เงียบสงบไม่เคยมีอะไรดึงดูด ก็กลายเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวเหล่าแฟนหนังก็ตามรอยกันจนเบอร์กิสวิลในตอนนี้ต่างกับปีที่ผ่านมาราวกับฟ้ากับเหว ผู้คนเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวแห่กันเข้ามา ก็ทำของที่ระลึกอย่างกิ่งไม้มัดรวมกัน เพื่อจะเป็นสัญลักษณ์พิธีกรรม แม้แต่ก้อนหินก็สามารถสร้างรายได้ได้ และนั่นก็รวมถึงเจฟฟี่หนุ่มที่ตั้งใจจะเปิดทัวร์ล่าแม่มดขึ้นมา โดยมีนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่มาจากต่างถิ่น ในคณะทัวร์ของเจฟฟี่มีลูกทัวร์ของเขาประกอบไปด้วยสตีเฟน คริสเตน คู่รักนักวิจัยที่มาที่นี่เพื่อทำวิจัยเรื่องของแม่มดแบลร์ในเชิงประวัติศาสตร์และก็ประสาทวิทยา สาวผมแดงอย่างเอริก้าแม่มดน้อยฝึกหัดที่อยู่ในลัทธิแม่มด คิม สาวเชื่อมจิตที่เธอนั้นเชื่อและก็หลงใหลในเรื่องของวิญญาณ ในการทัวร์เข้าสู่ป่าเบอร์กิสวิล เจฟฟี่หัวหน้าทัวร์ก็เตรียมตัวโดยการพกกล้องวิดีโอจำนวนมาก เพื่อจะนำมาใช้เก็บภาพบันทึกไว้ และหวังว่าจะนำคลิปของเขาเนี่ยโพสต์ลงโซเชียล ทั้ง 5 คนตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังเบอร์กิสวิล พวกเขาจอดแวะร้านสะดวกซื้อข้างทาง เพื่อจะซื้อของมาตุนเสบียง แต่ดูเหมือนว่าคนที่นั่นดูจะไม่เป็นมิตรซะเลย จนในที่สุดพวกเขาก็เดินมาถึงป่าที่หมาย ก่อนจะช่วยกันขนของที่เตรียมมา เพื่อจะมาแคมปิ้งค้างคืนที่นี่ ในระหว่างที่กำลังเดินป่า ในตอนนั้นคิมก็ได้เดินเข้ามาหาคริสเตนพร้อมกับถามถึงลูกในท้องของคริสเตนที่ตอนนี้เธอน่ะตั้งท้องได้ 6 อาทิตย์แล้ว และก็ญาณสัมผัสของคิมนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับคริสเตนอย่างมาก เพราะว่าเรื่องนี้มีแค่เธอกับแฟนที่รู้เท่านั้น เมื่อทุกคนมาถึงยังซากบ้านของรัสตินพาที่เป็นจุดที่พวกเขาตั้งแคมป์กันในคืนนี้ และที่นี่ก็เป็นสถานที่เจอศพ และก็เทปบันทึกของแฮเธอร์กับจอร์จแม้ตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ซากของมัน และเมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้พบกับรอยประหลาด มันคือรอยประทับฝ่ามือปริศนา และก็รอยอักขระของแม่มดที่อยู่บนผนังบางส่วนของบ้าน ถึงแม้ว่าสตีเฟนคิดว่านี่ควรจะเป็นฝีมือของพวกเด็กมือบอนที่มาเล่น แต่คริสเตนก็เห็นต่าง เธอไม่คิดเหมือนกับแฟนของเธอ ส่วนทางฝั่งของเอริก้านั้นเธอก็บอกว่าจริง ๆ แล้วอักขระพวกนี้น่ะสื่อไปในความหมายที่ดี แต่ก็จะมีเพียงแต่พวกที่ไม่เข้าใจแม่มดเท่านั้นที่คิดกลัวไปเอง จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายไปกางเต็นท์และก็พักผ่อน ในตอนนั้นเอริก้าก็เริ่มทำพิธีบางอย่าง เธอร่ายมนต์ขอให้ดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ที่นั่นได้รับการปลดปล่อย คริสเตนที่เห็นอย่างนั้นเธอก็เลยไปถามว่านี่น่ะคือพิธีอะไร เอริก้าก็บอกว่าเธอกำลังติดต่อกับแม่มดแบลเอลลี่แคสเวิร์ดในตอนนั้นคริสตินก็ถามกับเธอด้วยความสงสัยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เอริก้าก็บอกว่าคนเข้าใจผิดว่าแม่มดนั้นเป็นพวกนับถือซาตานเอริก้าก็เลยบอกว่านั่นคือเรื่องเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ที่คิดว่าพวกลัทธิแม่มดนั้นเป็นพวกน่ากลัวชอบบูชายัญทำเรื่องที่น่ากลัวทั้งๆที่พวกเธอนั้นเชื่อในเรื่องของธรรมชาติและเอลลี่แม่มดแบลที่ทุกคนกลัวนั้นก็เป็นลูกของพระแม่ธรณีเหมือนกับเธอก่อนที่เธอจะล้มตัวนอนลงบนพื้นหญ้าเพื่อจะรับพลังงานจากพระแม่ธรณีคริสตินก็ถามว่าเธอเคยเห็นรูปของเอลลี่หรือเปล่าเอริก้าก็ถามด้วยความประหลาดใจว่าเธอน่ะไม่คิดว่าจะมีคนบันทึกรูปของเอลลี่ไว้คริสตินก็เปิดรูปของเธอกับเอริก้าดูก่อนที่จะบอกว่ามันเป็นรูปที่คิดว่าน่าจะถูกวาดขึ้นก่อนที่เธอจะถูกไล่ออกจากที่นี่ในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวกางเต็นท์เพื่อตั้งแคมป์กันคริสตินที่กำลังถ่ายรูปรอบๆเพื่อจะประกอบงานวิจัยก็เห็นกล้องมากมายของเจฟฟี่อุปกรณ์ถ่ายทำมากมายทั้งกล้องวิดีโอความเร็วสูง Handycam กล้องตรวจจับความร้อนและก็อีกมากมายที่เขาตั้งใจขนมาเพื่อจะถ่ายทำและก็หวังว่าจะเจอกับหลุมศพของเอลลี่แคสเวิร์ดแม่มดแบลที่เป็นตำนานเมื่อตั้งแคมป์เสร็จเรียบร้อยทุกคนก็ต่างแยกย้ายไปทำกิจวัตรของตัวเองโดยที่สองคู่รักเข้าไปในแคมป์เพื่อดูงานเอกสารการวิจัยของพวกเขาเอริก้าก็มาร่ายมนต์ชื่นชมธรรมชาติเจฟฟี่และก็คิมนั่งดื่มเบียร์ในคืนนั้นขณะที่พวกเขากำลังนั่งล้อมวงเพื่อจะพูดคุยและก็สูบกัญชากันอยู่จู่ๆพวกเขาก็ถึงกับต้องตกใจด้วยความกลัวเมื่อมีเสียงปริศนาดังขึ้นก่อนจะพบว่ามันคือนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งจำนวน5คนที่เข้ามาแกล้งพวกเขาทำให้สองกลุ่มทะเลาะกันเอริก้าเนี่ยก็เลยสาปแช่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นว่าพวกแกต้องถูกคำสาปหนักกว่าที่พวกเธอเจอ3เท่าและก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายสตีเฟนก็เรียกเข้ามาห้ามไว้และก็ตกลงว่าต่างคนต่างอยู่สุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ยอมเดินจากไปเมื่อเรื่องราววุ่นวายจบลงเขาก็ตั้งใจจะไม่นอนหลับเพราะคิดว่าพวกนั้นอาจจะกลับมาอีกก็ได้พวกเขานั่งดื่มกันอย่างหนักเพื่อจะเป็นการฆ่าเวลาก่อนที่สติของพวกเขาน่ะจะหายไปคิมที่ทิ้งตัวลงนอนบนแท่นปูนใกล้ต้นไม้ใหญ่เธอก็สบตาเข้ากับนกฮูกตัวใหญ่ที่จ้องมาทางเธอทำให้เธอหยุดมองมันกลับไปราวกับว่าโดนมนต์สะกดและภาพของการฆ่าคนอย่างบ้าคลั่งโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปก็ฉายขึ้นในหัวเธอแต่มันก็ไม่สามารถจะปฏิปต่อกันได้และไม่นานนักเธอก็ไม่รู้สึกตัวอีกเช้าวันต่อมาคริสเตนก็เดินมาที่แม่น้ำพร้อมกับห่อผ้าสีขาวก่อนที่เธอจะลงมาในแม่น้ำและก็กดห่อผ้าผืนนั้นลงไปพร้อมกับมีเลือดสีแดงฉานปรากฏขึ้นก่อนจะมีเสียงเด็กร้องไห้และก็เท้าของเด็กทารกโผล่ขึ้นมาและนั่นก็คือลูกของเธอเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาและก็พบว่าเธอกับสตีเฟนนอนอยู่ในเต็นท์ทั้งๆที่จริงแล้วพวกเขาตกลงที่จะไม่นอนหลับกันแต่ว่าทำไมทุกคนถึงหลับกันหมดด้านของเจฟฟี่ก็ตื่นมาพบว่ากล้องของเขาโดนทุบทิ้งจนหมดเขาโมโหอย่างมากที่มีคนมาทำลายกล้องรวมถึงเศษกระดาษมากมายที่ปลิวทั่วบริเวณซึ่งนั่นก็คือเอกสารงานวิจัยของสตีเฟนและก็คริสเตนทั้ง3คนกำลังสติแตกก่อนที่คิมจะบอกกับเจฟฟี่ว่าบันทึกมันยังคงอยู่เพราะเธอได้เห็นในนิมิตก่อนที่คิมจะพาพวกเขาไปยังจุดเดียวกับที่พบเทปของจอร์จและก็แฮเธอร์คิมบอกว่ามันอยู่ใต้ก้อนหินพวกนั้นเธอเห็นมันในหัวของเธอเมื่อเจฟฟี่ยกก้อนหินเหล่านั้นออกแล้วก็ล้วงมือเข้าไปก็พบว่ามันมีอยู่จริงเจฟฟี่ก็เลยคิดว่านี่คงเป็นฝีมือของคิมที่ต้องการจะแสดงให้เห็นว่าเธอน่ะมีพลังจิตเจฟฟี่ที่ตอนนั้นกำลังโกรธเขาก็ต่อว่าคิมรวมไปถึงการต่อว่าแม่มดซึ่งนั่นก็ทำให้เอริก้าโกรธขึ้นมาเช่นกันทั้ง3คนเลยทะเลาะกันจนกลายเป็นเรื่องราวที่วุ่นวายด้านของคริสเตนที่ตอนนี้เธอดูท่าจะไม่สู้ดีนักเธอค่อยๆนั่งลงช้าๆก่อนจะเห็นว่าบนมือน่ะมีเลือดไหลออกมา เธอกำลังแท้งลูกของเธอด้วยความตกใจพวกเขาก็เลยรีบพาเธอขึ้นรถเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลหมอก็รีบพาเธอมาเข้ารักษาตัวทันทีแต่ดูเหมือนว่าจะช้าไปเธอแท้งลูกไปแล้วทำให้เธอเสียใจไม่น้อยแม้ก่อนหน้านั้นนะเธอจะไม่อยากเก็บเด็กไว้ในขณะที่พยาบาลกำลังอธิบายผลการตรวจร่างกายของเธออยู่คริสเตนกลับต้องเห็นภาพของเด็กที่น่ากลัวที่ใส่ชุดขาวและก็เดินถอยหลังด้วยท่าทางที่ผิดรูปผิดร่างก็จะมีภาพการทรมานผู้คนบางอย่างฉายมาในหัวเธอสตีเฟนก็เลยมาหาเธอพร้อมกับปลอบทันทีที่คริสเตนเริ่มดีขึ้นพวกเขาก็ออกจากโรงพยาบาลและก็กลับมาที่พักบ้านของเจฟฟี่ต่อด้านของสตีเฟนนะก็เสนอความคิดว่าให้เอาเทปเหล่านั้นมาเปิดดูเพื่อดูว่าช่วงที่พวกเขาหลับไปเกิดอะไรขึ้นเมื่อมาถึงบ้านของเจฟฟี่ซึ่งเป็นโรงงานเก่าที่ถูกทิ้งร้างภายในตึกแห่งนี้มีของมากมายที่เจฟฟี่เก็บไว้เมื่อมาถึงทุกคนก็แยกย้ายกันสตีเฟนรีบพาคริสเตนไปนอนพักก่อนที่เจฟฟี่คิมและก็เอริก้านั้นจะเริ่มมาเปิดเทปดูกันเมื่อคริสเตนหลับไปสตีเฟนก็ขึ้นมาตามพวกเจฟฟี่พวกเขานั่งดูคลิปแล้วก็พบว่าต้นไม้ใหญ่กลางพื้นที่บ้านนั้นมันไม่มีอยู่ในเทปเลยทั้งๆที่มันควรจะอยู่จากนั้นเจฟฟี่ก็พบว่าบนไหล่ของคิมนั้นมีรอยแผลเธอบอกว่าน่าจะมาจากตอนสะพายเป้เมื่อเจฟฟี่เปิดเทปม้วนใหม่คิมน่ะก็รู้สึกว่าเธอเห็นภาพอะไรบางอย่างและเมื่อกรอเทปกลับสตีเฟนน่ะก็รู้และก็บอกว่านั่นน่ะคือรูปสัญลักษณ์ของคอฟฟี่ร็อกภาพของ5คนที่ถูกจับทรมานและก็ฆ่าโดยการคว้านเอาไส้ออกมาแล้วก็นำศพมาเรียงเป็นดาว5แฉกเหมือนกับสร้อยของเอริกาและก็ในตอนนั้นก็มีเสียงของคริสเตนดังขึ้นเรียกชื่อของสตีเฟนทำให้เขารีบลุกขึ้นไปหาเธอก่อนจะพบว่าเธอกำลังหลับอยู่พร้อมกับได้ยินเสียงเด็กที่พูดขึ้นชวนให้เขาขนลุกและเสียงนั้นก็ดังมาจากด้านนอกด้วยความที่อยากรู้เขาก็เดินไปที่ประตูเพื่อจะเปิดออกและก็พบกับร่างของเด็กหญิงในชุดสีขาวที่ร่างกายบิดเบี้ยวกำลังเดินถอยหลังอยู่ซึ่งก็เป็นคนเดียวกับที่คริสเตนเจอเด็กคนนั้นพูดถึงบางสิ่งบางอย่างกับเขาว่าพวกเขาเอาบางอย่างกลับมาด้วยก่อนที่เธอจะหายไปสตีเฟนก็ตกใจกลัวสุดขีดเพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ยืนยันได้ว่าเขากำลังเจอกับเรื่องชวนหลอนตามตำนานของแม่มดแบลเข้าแล้วเขารีบปิดประตูแล้วก็เข้ามาในห้องก่อนจะเห็นคริสตินที่ตื่นอยู่เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กในฝันเธอน่ะฝันร้ายว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งอยู่ด้วยด้านของสตีเฟนก็พยายามจะยกเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอ้างและก็อธิบายเรื่องราวเหล่านั้นเขายังบอกกับเธอว่าจะเรียกให้คนขับรถมารับพวกเขากลับบ้านในวันพรุ่งนี้แต่เธอเนี่ยก็พูดขึ้นเสียงแข็งว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เธอต้องอยู่หาคำตอบเรื่องบ้าๆที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อนจากนั้นสตีเฟนก็บอกให้เธอกินยาและก็หลับต่อก่อนที่เขาจะลงมานั่งพักหายใจในห้องครัวด้านของเอริก้าก็นำเบียร์กับกาแฟมาห้องครัวพอดีจนได้เจอกับสตีเฟนที่นั่งอยู่ก่อนหน้านี้เอริก้าที่เห็นเขาเครียดๆอยู่เนี่ยเธอก็เลยเข้าไปนวดให้เขาก่อนจะเริ่มเล้าโลมจนทั้งคู่จูบรัดอย่างดูดดื่มก่อนที่เธอน่ะจะใช้เล็บข่วนสตีเฟนจนเป็นแผลน่ากลัวและก็มีเลือดไหลก่อนที่เสียงของเอริก้าจะเรียกสตีเฟนกลับมาจากภาพหลอนนั้นจากนั้นเจฟฟี่ก็เรียกทุกคนมาดูภาพหญิงคนหนึ่งที่ถ่ายไว้ได้เธอกำลังเปลือยกายและก็เต้นรำอยู่รอบต้นไม้เล็กๆนั่นซึ่งหญิงในภาพคนนั้นก็คือเอริก้าคิมกับเจฟฟี่ก็ต่อว่าเธอทันทีและก็เข้าใจว่าเธอกำลังทำพิธีแม่มดอยู่และก็เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากเธอเอริก้าไม่เข้าใจและเธอก็แน่ใจว่าเธอไม่เคยทำเรื่องแบบนั้นเมื่อคืนเธอคิดว่าเธอกำลังโดนใส่ร้ายโดยที่เจฟฟี่กับคิมอาจตัดต่อภาพเหล่านี้ก็ได้เอริก้าที่กำลังเสียใจเพราะว่าทุกคนเข้าใจเธอผิดเมื่อกลับมาที่ห้องเธอก็เริ่มทำพิธีกรรมเรียกให้เทพีจากนรกน่ะขึ้นมาเพื่ออะไรบางอย่างคิมที่รู้สึกอึดอัดเต็มทนเธอก็เลยคว้ากุญแจรถแล้วก็บอกว่าเธอต้องออกไปสู่อากาศข้างนอกก่อนและเธอก็ออกไป เธอเข้ามาหาเอริก้าที่กำลังนั่งทำพิธีอยู่ เอริก้าเนี่ยก็ร้องไห้และก็บอกกับเธอว่า พวกเธอนั้นเอาอะไรบางอย่างกลับมาจากป่า และมันกำลังเล่นงานพวกเธอทุกคนอยู่ ทุกคนมีรอยแผลที่บ่งบอกว่าจะต้องตาย ก่อนที่เธอจะเปิดเสื้อให้คิมดู คิมก็เลยตอบกลับไปว่า อาจจะเป็นแค่การแพ้ยางไม้อะไรสักอย่างก็ได้ แต่เอริก้าเนี่ยก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่ เพราะเธอรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังบีบเค้นอากาศออกจากตัวเธอ ทางฝั่งของคิมก็มายังร้านสะดวกซื้อร้านเดิม ตอนที่เธอไปหน้าเคาน์เตอร์เพื่อจ่ายเงิน เพกกี้แคชเชียร์หน้าตาไม่รับแขกก็ดูจะไม่ยอมคิดเงินให้เธอหล่อนหยิบเอาตะไบเล็กมาถูเล็บ และก็ไม่สนใจคิม คิมที่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจขอพบผู้จัดการร้าน เพกกี้ก็บอกว่าเธอนี่แหละผู้จัดการร้าน และคิมเองก็หมดความอดทนเต็มที เธอต่อว่าเพกกี้ก่อนจะปาเงินใส่ และก็รีบออกจากร้านไป ขณะที่กำลังขับรถกลับ เธอก็ได้เจอกับเด็กกลุ่มหนึ่งที่เดินจูงมือกันเดินถอยหลังบนถนน เธอรีบหักหลบจนรถพุ่งชนต้นไม้ แต่ว่าโชคดีที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร และรถน่ะก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก และเมื่อเธอลงมาดูก็พบกับร่องรอยของเด็กเหล่านั้น คิมก็รีบขับรถกลับบ้านของเจฟฟี่ทันที และเมื่อมาถึงเธอก็หยิบของออกจากถุงที่เพิ่งซื้อมา และก็พบว่าในถุงมีตะไบเล็บที่เปื้อนเลือดอยู่ด้วย และนั่นก็ทำให้เธอแปลกใจอย่างมาก จากนั้นเธอก็ขึ้นมาหาเจฟฟี่ แต่คิมกลับต้องตกใจกับภาพที่เห็น เพราะว่าเจฟฟี่นั่งในชุดนักโทษ และก็โดนประหารชีวิตด้วยการช็อตไฟฟ้า ก่อนที่เธอจะหลุดมาจากภวังค์และก็รีบนอนทันที ในเช้าวันต่อมาสตีเฟนก็รีบเก็บข้าวของและก็ปลุกคริสเตนให้ตื่นเพื่อเดินทางกลับ เอริก้านั้นก็เลยอาสาจะไปส่งพวกเขา เธอบอกว่าเธอจะปากุญแจรถที่ด้านบนกับเจฟฟี่ก่อน แต่เมื่อสตีเฟนออกมาจากห้องเพื่อเรียกให้เอริก้าไปส่งเขา เขากลับไม่เจอเอริก้าอยู่แล้ว เจฟฟี่และก็คิมเองก็ไม่เห็นด้วย ทั้งๆที่เอริก้าบอกว่าจะขึ้นมาเอากุญแจรถกับเจฟฟี่ ด้านของเจฟฟี่นั้นก็หัวเสียกับสภาพรถที่ตอนแรกคิมบอกว่ามันก็แค่บุบตรงกันชนนิดหน่อย แต่สภาพที่เขาเห็นน่ะ คือรถมันพังยับเยินเหมือนกับพลิกคว่ำมาจากไหนก็ไม่รู้ และก็สงสัยว่าคิมขับมาได้ไงทั้งๆที่สภาพเป็นอย่างนี้ จากนั้นคริสเตนก็ออกมาพูดถึงเรื่องของทุกคน โดยทำรอยสัญลักษณ์บางอย่างบนตัว จากฝีมือของเด็กๆที่เอามือมาจุ่มเลือดของพวกเขา และก็ประทับรอยบนตัวของทุกคน สตีเฟนพยายามจะบอกว่ามันคือเรื่องจริง จากนั้นทุกคนก็ออกตามหาเอริก้าที่หายตัวไป พวกเขาตามหาเธอทั่วทั้งตึก แต่กลับเจอเพียงแค่เสื้อผ้าของเธอที่ถูกวางไว้ ในวงล้อมของเทียนพิธีที่เธอทำทิ้งไว้ ก่อนที่ทุกคนจะกลับมาตั้งใจดูเทปอีกครั้ง และตอนนั้นเจฟฟี่เนี่ยก็ได้เจอกับภาพของทุกคนที่กำลังทุบกล้องของเขา เขาเชื่อทันทีว่ามันต้องเป็นนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งแน่ๆ และเสียงโทรศัพท์น่ะก็ดังขึ้น มันคือสายของนายอำเภอที่โทรมาหาเจฟฟี่ พร้อมกับบอกให้เขาเปิดทีวีดูข่าวที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ พอคิมเปิดทีวีแล้วก็พบว่าเป็นข่าวของกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้น ที่โดนฆ่าตายรูปแบบเดียวกับการทำพิธี Coffee Rock ทุกคนถูกผ่าท้องแล้วก็เอาไส้ออกมา พร้อมกับนำร่างมาเรียงเป็นรูปดาว5แฉกนายอำเภอคิดว่าเจฟฟี่นั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เพราะด้วยประวัติของเขาที่เป็นตัวปัญหาตั้งแต่เด็กยันโต ก่อนหน้านี้1ปีเจฟฟี่เคยได้รับการเข้าสถานบำบัดผู้ป่วยทางจิต ก่อนที่เขาจะถูกปล่อยตัว ซึ่งเรื่องราวนั้นสตีเฟน คริสเตน คิม และก็เอริก้านั้นไม่เคยรู้มาก่อน ด้านของนายอำเภอที่หมายหัวพวกเขาทุกคน และก็คิดว่าทุกคนคือผู้ต้องสงสัย ก็เลยสั่งห้ามพวกเขาทุกคนออกจากพื้นที่จนกว่าจะสืบคดีเสร็จ และอยู่ๆก็มีร่างนกฮูกตัวใหญ่บินมาชนกระจกจนแตก และก็ร่วงตกมาตายอยู่บนพื้น ซึ่งคิมก็จำได้ว่านั่นน่ะคือนกฮูกตัวเดียวกับในป่าที่จ้องตาเธอในคืนนั้น ทุกคนมานั่งรวมตัวกันอีกครั้ง เจฟฟี่ในคราวนี้ดูจะโมโหมากกว่าทุกครั้ง เขาโยนความผิดทุกอย่างให้กับเอริก้า เพราะว่าเธอเป็นแม่มดที่ปลอมตัวมา และก็คอยสาปแช่งพวกเขา ด้านของคริสเตนเธอก็ไปยืนที่ประตูก่อนจะเรียกทุกคนมาดูเอริก้าที่กำลังเปลือยกายเต้นรำอยู่ข้างนอกเมื่อสตีเฟนเห็นอย่างนั้นก็เลยรีบเข้าไปหาเอริก้าแต่เธอน่ะกลับหายไปแล้วและอยู่ๆสะพานก็พังลงยังโชคดีที่ว่าเขาจับขอบประตูไว้ได้ตอนนี้สตีเฟนเนี่ยกำลังห้อยอยู่บนสะพานเขาบอกให้คริสเตนช่วยดึงเขาขึ้นไปหน่อยแต่เธอกลับเพียงแค่ยืนยิ้มและก็เดินจากไปจนเจฟฟี่กับคิมมาช่วยเขาตอนนี้พวกเขาไม่สามารถจะไปไหนได้แล้วเพราะว่าเส้นทางออกจากตึกนั้นมีเพียงเส้นทางเดียวก็คือสะพานที่เพิ่งขาดไปต่อมาคริสเตนก็มีท่าทางที่แปลกประหลาดไปอย่างมากเธอยืนหมุนตัวบนเตียงสตีเฟนเห็นอย่างนั้นก็รีบไปห้ามเธอเธอก็เริ่มสติแตกแล้วก็พูดถึงเด็กผู้ชายที่แขวนคอและก็ทรมานเอลลี่ในอดีตเธอเห็นภาพเหล่านั้นผ่านดวงตาของเอลลี่ภาพที่เธอโดนเด็กชายจากหมู่บ้านแบลทำร้ายเมื่อรู้ว่าเธอน่ะยังไม่ตายเด็กเวรพวกนั้นก็จับเธอมาแขวนคอคริสเตนก็เลยคิดว่าตอนนี้เธอใกล้บ้าเต็มทีแล้วสตีเฟนก็เลยกอดเธอไว้แม้ว่าตัวเขาจะกลัวก็ตามด้านของเจฟฟี่กำลังดูกล้องวงจรปิดที่เขาน่ะติดไว้ทั่วตึกทางกล้องในห้องนอนของสตีเฟนและคริสเตนเมื่อคิมขึ้นมาเขาน่ะก็รีบเปลี่ยนเป็นเทปในป่าทันทีด้านของคิมก็ขึ้นมาหาเจฟฟี่เพื่อจะขอเบอร์หมอที่จะให้มารักษาคริสเตนเจฟฟี่น่ะก็บอกว่าสมุดโทรศัพท์อยู่ในลิ้นชักเมื่อคิมเปิดลิ้นชักก็พบกับแฟ้มข้อมูลของทุกคนที่เจฟฟี่นั้นแอบสืบพวกเขาอยู่คิมก็เลยโวยวายจนสตีเฟนออกมาดูเจฟฟี่เนี่ยก็ยืนยันเสียงแข็งว่ามันไม่ใช่ของเขาเขาไม่ได้ทำแต่ในเมื่อมันอยู่ในบ้านของเขาไม่มีทางที่จะเป็นของคนอื่นจากนั้นนายอำเภอเนี่ยก็โทรมาแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังอยู่หน้าบ้านของเจฟฟี่ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าสะพานน่ะเพิ่งขาดไปนายอำเภอไม่มีทางจะเข้ามาได้อย่างแน่นอนเจฟฟี่ก็เลยรีบไปหยิบปืนก่อนจะเดินไปที่ประตูแต่กลับไม่เจอนายอำเภอหรือว่าใครเลยเมื่อเขานำปืนเก็บไปในตู้ก็ถึงกับต้องสติแตกกว่าเดิมเพราะว่าเขาพบกับร่างไร้วิญญาณของเอริก้าที่ยืนอยู่ในตู้และก็เป็นปริศนาว่าเธอตายได้ยังไงด้านของคริสเตนก็เดินมือลอยขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าทุกอย่างมันย้อนกลับทั้งพวกเด็กๆที่ทุกคนเจอที่เอาแต่เดินถอยหลังเธอพูดซ้ำๆอีกทีว่าทุกอย่างมันย้อนกลับทำให้สตีเฟนคิดบางอย่างออกเขาก็รีบบอกให้เจฟฟี่เอาเทปทั้งหมดมาเล่นย้อนหลังดูและแล้วความจริงทั้งหมดก็เฉลยภาพเหตุการณ์เมื่อคืนที่หายไปของพวกเขากลับฉายขึ้นเมื่อวิดีโอเหล่านั้นถูกเล่นกลับหลังทุกคนกำลังดูเมาแล้วก็ไร้สติทั้งดื่มและก็สูบกัญชาพวกเขาเปลือยเปล่าแล้วก็มั่วเซ็กกันอย่างเมามันทางฝั่งของคริสเตนก็เป็นคนนำพวกเขามาทำพิธีกรรมแม่มดบางอย่างก่อนจะเห็นภาพที่พวกเขาใช้มีดกรีดลงบนร่างกายของตัวเองตามคำสั่งของคริสเตนเพื่อจะเขียนตัวอักษรลงบนตัวและนั่นก็คือที่มาของแผลบนตัวพวกเขากล้องทั้งหมดก็เป็นพวกเขานั่นแหละที่ทำลายมันเทปที่ถูกเอาไปซ่อนนั้นก็เป็นฝีมือของคริสเตนเมื่อความจริงปรากฏคริสเตนก็ปฏิเสธมันเธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำคิมกับสตีเฟนก็มาจับตัวเธอไว้ก่อนที่สตีเฟนจะถามเธอว่าเธอเป็นคนฆ่าเอริก้าเหมือนกับแม่มดที่ฆ่าเด็กๆและก็ฆ่าลูกด้วยใช่ไหมแต่ว่าเธอนั้นก็บอกว่าเธอไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้นเจฟฟี่ก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายและพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้คริสเตนยอมรับว่าเธอเองนี่แหละเป็นคนทำทั้งหมดท่าทีของเธอเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปเธอดูเสียสติและก็พยายามพูดยั่วโมโหสตีเฟนก่อนจะบอกว่าพวกเขากำลังจะตายพร้อมกับที่เธอเดินไปด้านบนแล้วก็นำเชือกที่แขวนอยู่มาพันคอตัวเองไว้ พร้อมกับพูดจาดูถูกสตีเฟนไม่หยุดจนเขาโกรธและก็ผลักเธอจนตกลงไปเชือกที่รัดคอเธออยู่ก็ทำให้เธอกลายเป็นศพแขวนคอและนั่นก็ทำให้เขาสติแตกกับสิ่งที่ทำลงไปในเช้าวันรุ่งขึ้นนายอำเภอก็นำทีมทุกคนมาบุกที่บ้านของเจฟฟี่ก่อนจะให้ตำรวจรีบเข้ามาจับกุมพวกที่ยังเหลือเจฟฟี่สตีเฟนและก็คิมพวกเขาถูกตั้งข้อหาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่านักท่องเที่ยว5คนรวมถึงเอริก้ากับคริสเตนด้วยเมื่อทั้ง3คนถูกคุมตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจตำรวจก็เปิดภาพจริงๆจากกล้องทุกตัวที่บันทึกไว้และก็พบว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นในภาพวิดีโอเหล่านั้นมันต่างกันเหมือนกับหนังคนละม้วนทั้งเรื่องของการตายของเอริก้าที่จริงแล้วเจฟฟี่ฆ่าเธอและเอาศพของเธอไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าพร้อมกับจัดฉากทุกอย่างสร้างความเข้าใจผิดให้กับทุกคนว่าเอริก้านั้นทำพิธีกรรมและก็หายตัวไปส่วนคิมก็ถูกตั้งข้อหาว่าฆ่าเพกกี้สาวแคชเชียร์ที่ร้านสะดวกซื้อในคืนนั้นซึ่งคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในร้านก็ฉายภาพที่เธอใช้ตะไบเล็บแทงเข้าที่คอของเพกกี้ซ้ำๆจนทำให้เธอตายคาที่มันต่างกับสิ่งที่เธอจำได้และก็เห็นมันแต่นั่นก็สอดคล้องกับตะไบที่เธอเจอในถุงคืนนั้นด้านของสตีเฟนภาพในวิดีโอนั้นก็ถ่ายคริสเตนไว้ก่อนที่เธอจะผูกคอตัวเองตายไปที่แท้จริงแล้วสตีเฟนต่างหากที่ไล่บี้เธอและก็หาว่าเธอเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดทั้งที่เธอพยายามจะปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่คนทำและก็เป็นเขานั่นแหละที่เป็นคนเอาเชือกรัดคอคริสตินแฟนของตัวเองไว้ก่อนจะผลักเธอตกลงไปจนเชือกรัดคอเธอตายคาที่ทั้งหมดเป็นฝีมือของทั้ง3คนและในที่สุดพวกเขาก็ต้องโดนจับในข้อหาฆาตกรรมต่อเนื่องสุดบ้าคลั่งโดยการเลียนแบบจากหนังเรื่อง Blair Witch Project เรื่องราวแสนพิศวงที่เกิดขึ้นนี้เป็นอีกหนึ่งตำนานที่จะสร้างความเขย่าวขวัญสั่นประสาทให้กับตำนานแม่มดแบลไปอีกนานแสนนานเมื่อคุณอยากรู้เรื่องของเธอพวกคุณอาจต้องเจอกับจุดจบที่ไม่สวยงามแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับ Book of Shadow Blair Witch 2 สอรู้สอดเห็นสอดเป็นสอดตายถือเป็นหนังที่พยายามจะสร้างความแตกต่างออกมาได้ดีนะครับแน่นอนนะครับว่ามันเนี่ยก็ยังคงมีความลึกลับน่ากลัวสะพรึงกลัวเต็มไปด้วยความสงสัยต่อเหตุการณ์ว่าที่จริงแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบวกกับฉากการตายและก็ผีที่โผล่มาได้อย่างน่ากลัวและตอนที่ยิ่งเด็กเดินเนี่ยยิ่งน่ากลัวนะสรุปนะฮะโดยรวมหนังเรื่องนี้เนี่ยก็พอใช้ได้นะและมันก็เป็นหนึ่งในหนังนะครับที่เอาไว้ชมตอนว่างๆก็ได้คือแบบถ้าใครที่ไม่ซีเรียสนะครับและก็ไม่จริงจังสามารถหยิบหนังเรื่องนี้ขึ้นมาดูได้เลยและสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 4.0 คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่า Rotten Tomato เนี่ยได้ไป 14% และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ